สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็มาทำคลิปที่อ้ายพารถล้มแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนั้นเนาะสาวนวลก็ไปสองคนพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่ามีงานเข้าอยู่สองบ่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากที่ขากลับมาแล้วเนาะมันก็ค่ายค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็แบบว่าสาวนวลก็ อ่าขี่มาก็คือว่าแหละมันเส้นทางเส้นทางอ่า บ้านนอกมันก็สิเป็นดินแดงเนี่ยก็มีคุ้มเดึกคุ้มตื้นเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่ค่อยดีปานใดเนาะ ก็อ้ายเพิ่นก็แล่นแล่นรถประมาณอยู่หกสิบนี่แหละพ่อแม่พี่น้องความไวของเพิ่นเนาะ แต่ว่าสาวนวลก็บ่ได้ขี่นำเพิ่นหรอกพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอ้ายเราขี่คนเดียวไปคนเดียวเนาะเพราะว่าเพิ่นเว้นทางเป็นหลุมหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากหั้นก็บ่คาดคิดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่คาดว่าเพิ่นก็สิพารถล้มแล้วก็บาดเจ็บเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเพิ่นก็เจ็บ เจ็บหน้าอกนี่แหละพ่อแม่พี่น้องแฮงเนาะก็คือว่าข้างขวาข้างขวาก็คือว่าข้างที่พารถล้มข้างนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่ายังยังเจ็บอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดหยังก็บ่ค่อยได้แต่ก็นอนนอนกลางคืนนี่แม่นบ่ได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่าเพิ่นก็สิบ่ได้นอนดอกเพิ่นก็สินั่งอยู่ถ้าว่านอนกลางคืนน่ะสิหันใจยากพ่อแม่พี่น้องหันใจยากแล้วก็ลำบากแล้วก็แน่นหน้าอกเนาะพ่อแม่พี่น้องหน้าอกเนาะแน่นหน้าอกนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สภาพรถก็เละแน่ก็สิมีบางส่วนแบบตาตีนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือว่าแหละทางบ้านนอกของนา บ้านอัน เฮานี่เขตประเทศลาวเฮานี่ก็บ่ค่อยสิดีปานใดพ่อแม่พี่น้องก็สิเป็นดุมแหน่ทางบางที่ก็ดีแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อ้ายก็หลีกเว้นทางเป็นหลุมหั้นแหละก็เลยกลายเป็นแบบนี้ ก็บ่ คิดบ่พันเนาะเพิ่นก็ไปนำสาวนวลก็เทื่อเดียวนี่แหละเนาะ สาวนวลก็ให้ไปนำเพราะว่ามื้อนั้นก็หมู่บ่ได้ไปนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็เลยให้เพิ่นไปเป็นหมู่เป็นเพื่อนนำนี่แหละเนาะบ่มีหมู่มีเพื่อนไปนำก็เลยว่า ให้เพิ่นขับรถพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็ บ่ได้ขี่นำเพิ่นดอกเพิ่นไปคนเดียว อ่าเพราะว่าดีทางหลุมทางหยังหั้นแหละเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปรับไปชมพร้อมกับสาวนวลเลยเนาะว่าสภาพรถแหละเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง พังพี่น้องเนาะ ก็มีหยังฮักแน่เดี๋ยวสาวนวลสิเบิ่งแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ ก็สิเป็นลูกยางพ่อแม่พี่น้องมันก็ฮักสิเลยเนาะแล้วก็สิเป็นนั่นน่ะ คานเนาะคานนี่นี่พ่อแม่พี่น้องเวลาเราขี่ไปแล้วก็เราสิเหยียบนี่แล้วก็เหยียบมาเหยียบเบรกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ทางพื้นก็อาจจะหักพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันบิดคืนเลยเนาะบิดคืนไปที่พ่อแม่พี่น้องบิดไปทางนี้เนาะ ก็ส่วนตีนก็ หนักแฮงพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็สิเอาไปเปลี่ยนเบิด เบิดนี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เปลี่ยนชื่อใหม่เบิดเบิดเบิดตีนนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องตกอยู่อ่า ตกอยู่อันเกือบ สองพัน บาทพุ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า เฉพาะอ่าริ้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฉพาะริ้วเนาะสาวนวลสิ แนะนำพ่อแม่พี่น้องเฉพาะริ้วอ่าเหล็กนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ริ้วแล้วก็กรงเหล็กเนาะพ่อแม่พี่น้องกับอ่า บ่อันจานนี่แหละพ่อแม่พี่น้องก็ไปแบบว่าประกอบมาเบิดเนาะเฉพาะเหล็กนี่ก็ตกอยู่ กรงนี่เนาะพันบาทเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าสาวนวลถามมาแล้วว่าพันบาท สำหรับตีนนี่ก็คือว่าราคาต่างหากก็ตกอยู่แสนกว่าแสนกว่ากีบ อ่ารวมแล้วก็เกือบ สองพัน บาทเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งใส่ในใส่นอกเนาะ ก็คือสิตีนเนี่ยพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าพลิกพลิกเดี๋ยวก็ทำให้ อ้ายเราล้มเลยแล้วก็บาดเจ็บเนาะ แต่ส่วนแต่ว่าไปหาหมอหาหมอก็ว่า ว่ากระดูกหักกระดูกหยังก็บ่ได้หักพ่อแม่พี่น้องก็ซ้ำซื่อๆเนาะเพราะว่า เพิ่นไปกวดเอ็กซเรย์เบิ่งแล้วเนาะภายในเนาะแต่ว่า ซ้ำในนิดหน่อยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เจ็บอยู่เจ็บเจ็บอยู่ในในแล้วก็หน้าอกพ่อแม่พี่น้องสำคัญที่สุดเนาะ เจ็บอยู่ในพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง อ่าแล้วก็ ตาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตาโหลดนี่ก็แตกพ่อแม่พี่น้องนี่ ตาโหลดนี่มันแตกเลย แล้วก็แว่นพ่อแม่พี่น้องแว่นนี่สาวนวลใส่ บ่กี่มื้อเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง สองสามมื้อเนี่ยเนาะ อ้ายก็เลยเฮ็ดรถล้มก็เลยกลายเป็น แตกทั้งตาแตกทั้งแว่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตะกร้ากับแว่นกับสาวนวลก็เปลี่ยนพร้อมกันพ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนพร้อมกันแต่ว่าล้มแล้วมันก็เป็นไปทุกที่เลยพ่อแม่พี่น้องก็ หักฉีกขาดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่า หมุนเบิดเลยพ่อแม่พี่น้อง ก็สาวนวลก็มื้อนี้เนาะสาวนวลก็สิได้อ่า เข้าไปซื้อกรงริ้วนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าสิเข้าไปซื้อกรงริ้วแหละแต่ ถามราคาเพิ่นแล้วก็แพงพ่อแม่พี่น้องเกือบอยู่ สองพัน บาทเนาะ ก็เลย สิเอาอ่า กรงกรงริ้วเก่าเนี่ยพ่อแม่พี่น้องก็ไปสานเอาใหม่เนาะ ก็เลยสิเอามาประกอบใส่ใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพอได้สาวนวลใช้งาน เวลาไปเวียกไปงานอีกเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่า อ่า เป็นหยังแน่ภายในแน่เนาะ เดี๋ยวเราก็สิใส่ตีนใส่หยังแล้วก็ลองติดเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องประมาณนี้เนาะ รถคันเดียวพ่อแม่พี่น้องก็เลยว่าโยะซะก่อนเนาะมื้อนี้ก็สาวนวลก็ บ่ได้ไปงานทางใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มีงานอยู่เพราะว่าทางพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มียังมีงานค้างคาอยู่ แต่ว่าสาวนวลก็ยังบ่มีรถไปก็เลยโยะไว้ซะก่อนมื้อนี้เนาะอาจจะเป็นมื้อใหม่พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สาวนวลก็ออกไปตลาดก็เลยยืมรถ รถอ้ายหรือว่ารถพี่อ้ายรถลุงรถเอื้อยแหละเนาะ ยืมรถเพิ่นไปพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็ได้ซื้อเบรกมาก่อนพ่อแม่พี่น้องนี่ เบรกเบรกข้างหลังเนาะเบรกข้างหลังที่ ที่มันบ่อยู่นี่แหละมันก็บ่อยากอยู่ปานใดเพราะว่า เพราะว่ามื้อมื้อก่อนสาวนวลไปมันก็ เบรกบ่ค่อยอยู่ปานใดแหละพ่อแม่พี่น้องก็เกือบสิเบิดแหละก็เพราะว่าไปได้เนาะก็เลยบ่อยากเสียเวลาเวลาเปลี่ยนว่าพ่อแม่พี่น้อง ก็เลย น่าจะเกิดกับเบรกแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเบรกบ่อยู่กับแล่นรถไวแน่เนาะอ้ายก็ได้ โอเคกันกระทบก็มีอันเดียวพ่อแม่พี่น้องเนาะ มีอันเดียวก็เลยสาวนวลก็เลยให้อ้ายเราขี่แล้วก็เลยให้เราใส่ไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่นึกบ่ฝันว่ามันสิเกิดเหตุขึ้นเกิดขึ้นแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ ยังใครว่าบุญมีและบาดเจ็บนิดหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ส่วนสาวนวลก็บ่ได้ใส่ดอกพ่อแม่พี่น้อง คือไปเมื่อวานนี่ก็สาวนวลก็ไปกับสาวบัวก็สิถือหมวกใบหมวกกระเทิงนิดหน่อยแต่ว่า เราใส่แล้วมันก็บ่ชินกับการแบบลมพัดลมหยังมันก็สิบังหน้าบังตาแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าเราใส่หมวกกันกระทบแหละ อ่ามีตัวนี้ปิดหน้าเนาะปิดหน้าแล้วก็แบบว่าแมงไม้แมงตอกตำก็แบบว่าบ่เข้าในตาเราได้เนาะ คือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องก็สาวนวลก็มีหมวกกระทบกันกระทบอันเดียวเนาะคือว่ามาจากแม่อยู่เรือนในพู้นแหละเนาะ แต่ว่ามาใช้บ่นานมันก็เลย พังแตกอีกรอบรอบสองพ่อแม่พี่น้องแต่ตัวหนึ่งมันก็เป็นสีแดงเนาะแต่ว่ามัน ตัวนี้ยางอันนี้มันออกพ่อแม่พี่น้องทางด้านข้างมันนี่เนาะมันบ่มีน็อตจับเนาะ ก็เลยสาวนวลก็เลยถิ้มเลยพ่อแม่พี่น้องก็เลยบ่ได้ใช้มันมีหมวกกันน็อกกันกระทบอันเดียวพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นแตกแล้วก็คือสิ ได้หน่วยใหม่อีกเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องประมาณนี้เนาะ ดีพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าคนบ่ได้เป็นหยังปานใดเนาะเพราะว่าบาดเจ็บเล็กน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องส่วนสาวนวลก็บ่ได้เป็นหยังเนาะเพราะว่าสาวนวลก็บ่ได้ขี่นำเนาะ เพิ่นก็หลีกคุ้มหลีกทางอะไรพ่อแม่พี่น้องเนาะหลีกทางที่มันบ่ดีก็เลยทำให้อ่าเกิดอุบัติเหตุเจ็บบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็เฮ็ดให้รถ เพเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ยังใครอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ยังพอส่ำนี้รถรางเราก็พอยังอ่าได้ซ่อมได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าซ่อมคนนี่คือสิอาจบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องสิอาจสิยากอยู่เนาะ แต่รถรางเราก็หักเพหยังก็เราก็ ซ่อมบ่ซ่อมเราก็มีเงินจั่งซ่อมทีหลังก็ยังได้อยู่เนาะแต่ว่าคนเรานี่คือว่าแพทย์หมอเอาบ่ได้แก้บ่ได้ก็คือว่าจบกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สาวนวลก็สิได้ลาทุกคนไปก่อนพ่อแม่พี่น้องไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี